EP 1861 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 3978/2567 พนักงานอัยการจังหวัด นครศรีธรรมราช โจทก์ นายนอนเนน จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 32 33 83 91 92 288 371 พระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. 2490 มาตรา 4 7 8 ทวิ 72 72 ทวิ ริบของกลาง และเพิ่มโทษจำเลยตามกฎหมาย จำเลยให้การปฏิเสธ แต่ก่อนสืบพยาน จำเลยขอถอนคำให้การเดิมและให้การใหม่ว่า จำเลยอยู่ในที่เกิดเหตุ โดยจำเลยมีปากเสียงและทะเลาะวิวาทกับ นาย จิรโชติ ผู้ตายที่หนึ่งแล้ว จำเลยใช้ขวดสุราตีศีรษะผู้ตายที่หนึ่งจำนวน1ครั้ง บริเวณลานจอดรถ ร้านขับ 99 ผู้ตายที่หนึ่งวิ่งหนีไป จำเลยวิ่งตามไปแล้ว ผู้ตายที่หนึ่ง ใช้อาวุธมีดแทงจำเลย ที่หน้าอกขวา และซ้ายรวม4ครั้ง หลังจากนั้นจำเลยล้มลง จำเลย ไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดของนายณฤปนาถ อาวุธปืนและอาวุธมีดปลายแหลม ไม่ใช่ของจำเลย กลับรับว่า บุคคล คนเดียวกันกับจำเลยในคดีที่โจทก์ ขอให้เพิ่มโทษ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 288 พระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. 2490 มาตรา 7 72 วรรค 3 ประกอบประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 83 การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น ให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 เพียงกระทงเดียว จำคุก 20 ปี ฐานร่วมกัน มีอาวุธปืนที่เป็นของผู้อื่น ที่ได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมาย และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับใบอนุญาต จำคุก 1 ปี เพิ่มโทษ กระทงละ1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 92 ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นเป็น จำคุก 26 ปี 8 เดือน ฐานร่วมกันมีอาวุธปืนที่เป็นของผู้อื่นที่ได้รับอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมาย และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับใบอนุญาต จำคุก 1 ปี 4 เดือน รวมจำคุก 27 ปี 12 เดือนริบของกลาง ข้อหาอื่นให้ยก จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 8 พิพากษายืน จำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความไม่โต้เถียงกันในชั้นฎีการับฟังเป็นยุติว่า เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2565 เวลาประมาณ 1 นาฬิกา ขณะที่นางสาวลุงฤดีและนางสาว สิริธาน กับเพื่อน กำลังเดินทางไปที่ลานจอดรถหน้าร้านขับ 99 พบ นายจิรโชติผู้ตายที่หนึ่ง กำลังพูดคุยกับนางสาวกมลชนก พี่สาวของนางสาวรุ่งฤดีว่า จะ ไปส่งที่บ้าน แล้วนางสาวรุ่งฤดีกับเพื่อนและผู้ตายที่หนึ่ง เดินไปที่ลานจอดรถระหว่างนั้น นายนฤปนาถ เดินเข้าไปถามผู้ตายที่หนึ่งว่า ไหนคนชื่อเบส ผู้ตายที่หนึ่งบอกว่า ใจเย็นๆใจเย็นๆนะเพื่อน ผม ขณะเดียวกัน จำเลยใช้ขวดตีศีรษะผู้ตายที่หนึ่ง ผู้ตายที่หนึ่ง วิ่งหลบหนีไป มีคนร้ายวิ่งตามผู้ตายที่หนึ่งไปรวมทั้งจำเลย และนายนฤปนาถด้วย และผู้ตายที่หนึ่งกับคนร้ายซึ่ง วิ่งตามไป ชุลมุนชกต่อย และใช้อาวุธมีดแทงกัน หลังจากนั้นผู้ตายที่หนึ่งถอยออกมา นายนฤนาถวิ่งตามผู้ตายที่หนึ่งไป ผู้ตายที่ 1 ใช้อาวุธมีดแทงนายนฤนาถ ส่วนนายนฤนาถใช้อาวุธปืนของกลางยิง ผู้ตายที่ 1 แต่กระสุนปืนไม่ถูกผู้ตายที่ 1 โดยกระสุนปืนพลาดไปถูก นายสุภชัย ผู้ตายที่ 2 เป็นเหตุให้ ผู้ตายที่ 2 ถึงแก่ความตาย หลังเกิดเหตุผู้ตายที่ 1 ถึงแก่ความตายเนื่องจาก เสียเลือดมากจากบาดแผลถูกอาวุธมีดแทงบริเวณหลัง และช่องท้อง และนายนฤนาถถึงแก่ความตาย จากบาดแผลถูกอาวุธมีดแทง ส่วนจำเลย ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลถูกอาวุธมีดแทง ที่หน้าอกซ้าย1แผล หน้าอกขวา1แผลและช่องท้อง1แผล ความผิดฐานร่วมกันพา อาวุธไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร และฐานร่วมกัน พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควรหรือโดย ไม่ได้รับใบอนุญาตยุติไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยข้อแรก มีว่า จำเลยร่วมกันกระทำความผิดตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 8 หรือไม่เห็นว่า แม้โจทก์ไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นว่าจำเลยกับนายนฤปนาถเดินทางมาร้านขับ 99 ด้วยกัน เดินทางออกจากร้านขับ 99 พร้อมกัน หรือพบกัน ก่อนเกิดเหตุที่จำเลย ใช้ขวดตีศีรษะผู้ตายที่หนึ่งก็ตาม แต่จำเลยเบิกความรับว่า จำเลยรู้จักนายนฤปนาถ ซึ่ง เมื่อพิจารณาประกอบข้อเท็จจริงที่ว่า เมื่อนายนฤปนาถสอบถามผู้ตายที่หนึ่งแล้วจำเลย ใช้ขวดตีศีรษะผู้ตายที่หนึ่งทันที เมื่อผู้ตายที่หนึ่งวิ่งหลบหนีจำเลย นายนฤปนาถกับพวก ได้วิ่งตามผู้ตายที่หนึ่งไป เช่นนี้ พฤติการของจำเลยดังกล่าวบ่งชี้ให้เห็นว่าจำเลยและนายนฤปนาถ กับพวก ที่วิ่งตามผู้ตายที่หนึ่งไป เป็นพวกเดียวกัน และต่างรู้เห็นถึงการกระทำของแต่ละคน โดยมีเจตนาร่วมกัน ทำร้ายร่างกายผู้ตายที่หนึ่งมาตั้งแต่ต้น โจทก์มีนายวศินเบิกความว่า เมื่อผู้ตายที่ 1วิ่งมาถึงจุดหมายเลข 2เกิดการชุลมุนกัน โดยพวกของจำเลย ประมาณ10คน ส่วนผู้ตายที่ 1มีเพียงคนเดียว มีการชกต่อยและแทงกัน แต่พยานไม่ทราบว่าใครเป็นคนแทง และผู้ตายที่ 1แทงสวนไปด้วย เมื่อผู้ตายที่ 1ถอยออกมานายนฤนาถวิ่งตามผู้ตายที่ 1ออกมา ผู้ตายที่ 1จึงใช้อาวุธมีดแทงนายนฤปนาถ และนายนฤปนาถใช้ อาวุธปืนยิงผู้ตายที่ 1ทันที แม้นนายวศินเบิกความว่า พยานไม่เห็นจำเลย วิ่งตามผู้ตายที่ 1ไป ก็ตาม แต่เมื่อจำเลยเบิกความรับว่าจำเลยวิ่งตามผู้ตายที่ 1ไป และหลังเกิดเหตุจำเลย ได้รับบาดเจ็บ มีบาดแผลถูกอาวุธมีดแทง ที่หน้าอกซ้าย1แผล หน้าอกขวา1แผลและ ช่องท้อง1แผลเชื่อว่า เมื่อจำเลย วิ่งตามผู้ตายที่ 1ไปทัน จำเลย ได้เข้าร่วมชุลมุนชกต่อยกับ ผู้ตายที่ 1ซึ่งระหว่างการชุลมุนมีการใช้อาวุธมีดแทงกันด้วย ประกอบกับผู้ตายที่ 1เป็น ผู้ใช้อาวุธมีดแทงนายนฤปนาถ ทำให้เชื่อว่า บาดแผลที่ถูกอาวุธมีดแทงของจำเลยเกิดจาก ผู้ตายที่ 1ใช้อาวุธมีดแทงจำเลย เมื่อผู้ตายที่ 1ถึงแก่ความตายเนื่องจากบาดแผลที่ถูกแทง ด้วยอาวุธมีดโดยโจทก์ไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นว่าจำเลยเป็นผู้ใช้ อาวุธมีดแทงผู้ตายที่ 1และนาย นฤปนาถ เป็นผู้ใช้อาวุธปืนยิง ผู้ตายที่ 1หลังจากที่ผู้ตายที่ 1ใช้อาวุธมีดแทงนายนฤปนาถแล้ว แต่กระสุนไม่ถูกผู้ตายที่ 1โดยพลาดไปถูกผู้ตายที่ 2ถึงแก่ความตายเช่นนี้ เหตุการณ์ที่ ผู้ตายที่ 1ถูกอาวุธมีดแทงและนายนฤปนาถใช้ อาวุธปืนยิงผู้ตายที่ 1จึงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เฉพาะหน้า อย่างกระทันหัน โดยจำเลย มิได้คบคิดนัดหมายมาก่อน ถือไม่ได้ว่า จำเลยเป็นตัวการร่วม กระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่น และฐานฆ่าผู้อื่นโดยพลาด แต่เมื่อจำเลยมีเจตนาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้ตายที่ 1มาตั้งแต่ต้น และร่วมชุลมุน ชกต่อยผู้ตายที่ 1จำเลยจึงต้องรับผลแห่งการกระทำ ของพวกจำเลย และนายนฤปนาถด้วย การกระทำของจำเลย จึงเป็นตัวการร่วมกระทำความผิดฐาน ทำร้าย ผู้ตายที่ 1 จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 290 วรรคแรก ประกอบมาตรา 83 และฐานร่วมกันทำร้ายผู้ตายที่ 2 จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายโดยพลาดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 290 วรรคแรก ประกอบมาตรา 60 83 อันเป็นความผิดหลายอย่างซึ่งรวมอยู่ในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น และฐานร่วมกัน ฆ่าผู้อื่นโดยพลาด ตามที่โจทก์ฟ้อง และเป็นความผิดได้อยู่ในตัวเอง ซึ่งศาลฎีกาลงโทษในความผิดดังกล่าวตามที่พิจารณาได้ความได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 192 วรรคท้ายประกอบ มาตรา 215 และมาตรา 225 ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 8 พิพากษาลงโทษจำเลยในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ประกอบมาตรา 83 ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น โดยไม่ปรับบท ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ประกอบมาตรา 60 และ 83 นั้น ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย สำหรับความผิดฐานร่วมกันมีอาวุธปืน ที่เป็นของผู้อื่น ซึ่งได้รับอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมาย และเครื่องกระสุนปืน ไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับใบอนุญาตเห็นว่า ทางนำสืบของโจทก์ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าจำเลย รู้มาก่อนว่า นายนฤปนาถ พาอาวุธปืนของกลางติดตัวมาด้วย ทั้งขณะเกิดเหตุจำเลย ไม่ได้ร่วมกับนายนฤปนาถยึดถือครอบครองอาวุธปืนของกลางดังนี้ จึงถือไม่ได้ว่า จำเลยมีส่วนร่วมกับนายนฤปนาถในการมีอาวุธปืน และกระสุนปืนของกลางไว้ในครอบครอง จำเลยจึง ไม่มีความผิดฐานร่วมกัน มีอาวุธปืนที่เป็นของผู้อื่น ซึ่งได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมาย และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดย ไม่ได้รับใบอนุญาต แม้น ความผิดฐานดังกล่าว ศาลอุทธรณ์ภาค 8 พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น และยังคงให้ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน 5 ปี ซึ่งต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 218 วรรค 1 ก็ตาม แต่ปัญหาว่าการกระทำของจำเลย ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 185 วรรคหนึ่งนั้น เป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ศาลฎีกามีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 195 วรรค 2 ประกอบมาตรา 225 ฎีกาจำเลยข้อนี้ ฟังขึ้นบางส่วน ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาจำเลย ข้อต่อไปมีว่า มีเหตุที่จะลงโทษ จำคุกจำเลยในความผิดฐานร่วมกัน ฆ่าผู้อื่น ในสถานเบาหรือไม่เห็นว่า เมื่อศาลฎีกาวินิจฉัยว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานร่วมกัน ทำร้ายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และฐานร่วมกัน ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายโดยพลาดแล้ว ศาลฎีกาต้องกำหนดโทษ จำคุกจำเลยใหม่ กรณีจึงไม่จำต้องวินิจฉัยว่า มีเหตุลงโทษจำคุกจำเลยในสถานเบาหรือไม่อีก พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 290 วรรคแรก ประกอบมาตรา 83 และ มาตรา 290 วรรคแรก ประกอบมาตรา 60 และ 83 การกระทำของจำเลยเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ซึ่งแต่ละบทมีระหว่างโทษเท่ากัน ให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 290 วรรคแรก ประกอบมาตรา 83 เพียงบทเดียว ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุก 10 ปี เพิ่มโทษจำเลย 1 ใน 3 เป็นจำคุก 13 ปี 4 เดือน ให้ยกฟ้องโจทก์ในความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. 2490 มาตรา 7 72 วรรค 3 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 นอกจากที่แก้ให้เปลี่ยนไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ ภาค 8 กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 60 ผู้ใดเจตนา ที่จะกระทำต่อบุคคลหนึ่ง แต่ผลของการกระทำเกิดแก่ อีกบุคคลหนึ่งโดยพลาดไปให้ถือว่า ผู้นั้นกระทำโดยเจตนาแก่บุคคลซึ่งได้รับผลร้ายจากการกระทำนั้น แต่ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ลงโทษหนักขึ้น เพราะฐานะของบุคคลหรือเพราะความสัมพันธ์ระหว่างผู้กระทำกับบุคคล ที่ได้รับผลร้าย มิให้นำกฎหมายนั้นมาใช้บังคับเพื่อลงโทษ ผู้กระทำให้หนักขึ้น ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 290 ผู้ใด มิได้มีเจตนาฆ่า แต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี มาตรา 290 วรรค 2 ถ้าความผิดนั้นมีลักษณะประการหนึ่งประการใด ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา 289 ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 20 ปี ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 192 ห้ามมิให้พิพากษาหรือสั่งเกินคำขอหรือที่มิได้กล่าวในฟ้อง มาตรา 192 วรรค 2 ถ้าศาลเห็นว่า ข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในการพิจารณาแตกต่างกับข้อเท็จจริง ดังที่กล่าวในฟ้อง ให้ศาลยกฟ้องคดีนั้นเว้นแต่ ข้อแตกต่างนั้นมิใช่ในข้อสาระสำคัญ และทั้งจำเลยมิได้หลงต่อสู้ ศาลจะลงโทษจำเลยตามข้อเท็จจริงที่ได้ความนั้นก็ได้ มาตรา 192 วรรค 3 ในกรณีที่ข้อแตกต่างนั้นเป็นเพียงรายละเอียดเช่น เกี่ยวกับเวลา และสถานที่กระทำความผิด หรือต่างกันระหว่างการกระทำผิดฐานลักทรัพย์ กรรโชก รีดเอาทรัพย์ฉ้อโกง โกงเจ้าหนี้ยักยอกรับของโจร และทำให้เสียทรัพย์ หรือต่างกันระหว่างการกระทำผิดโดยเจตนากับประมาท มิให้ถือว่าต่างกันในข้อสาระสำคัญ ทั้งมิให้ถือว่า ข้อพิจารณาได้ความนั้นเป็นเรื่องเกินคำขอหรือเป็นเรื่องที่โจทก์ไม่ประสงค์ให้ลงโทษเว้นแต่ จะปรากฏแก่ศาลว่าการที่ฟ้องผิดไป เป็นเหตุให้จำเลยหลงต่อสู้แต่ทั้งนี้ ศาลจะลงโทษจำเลยเกินอัตราโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดที่โจทก์ฟ้องไม่ได้ มาตรา 192 วรรค 4 ถ้าศาลเห็นว่า ข้อเท็จจริงบางข้อดังกล่าวในฟ้องและตามที่ปรากฏในทางพิจารณา ไม่ใช่เป็นเรื่องที่โจทก์ประสงค์ให้ลงโทษ ห้ามมิให้ศาลลงโทษจำเลย ในข้อเท็จจริงนั้นๆมาตรา 192 วรรค 5 ถ้าศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงตามฟ้องนั้นโจทก์สืบสม แต่โจทก์อ้างฐานความผิดหรือบทมาตราผิด ศาลมีอำนาจลงโทษจำเลย ตามฐานความผิดที่ถูกต้องได้ มาตรา 192 วรรค 6 ถ้าความผิดตามที่ฟ้องนั้นรวมกันกระทำหลายอย่าง แต่ละอย่างอาจเป็นความผิดได้อยู่ในตัวเอง ศาลจะลงโทษจำเลย ในการกระทำผิด อย่างหนึ่งอย่างใดตามที่พิจารณาได้ความก็ได้ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 215 นอกจากที่บัญญัติมาแล้ว ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณา และว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งศาลชั้นต้น มาบังคับ ในชั้นศาลอุทธรณ์ด้วย โดยอนุโลม ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 225 ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์ มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลม เว้นแต่ห้าม มิให้ทำความเห็นแย้ง